ติดเกรงวัวครับ เกรงวัวรุ่นใหม่ บรรยากาศครับ บรรยากาศตอนเย็นๆ
ต้องลงแล้วมั้ง ไม่ต้องอ่อยแล้วมั้ง
ไม่อ่อย ผมจะลงปลดเบ็ด เบ็ดมันติด
ต้องอ่อยแล้วเนาะ แบบนี้เนาะ
โอ้ย ไม่ต้องอ่อยแล้ว อ่อยให้มันทำไมล่ะ
มันเข้าแล้วเนาะ
เอ้ย ปลามาตีใครก็พาอ่อยอะเนี่ย ศูนย์บาทว่ะ
ศูนย์บาทเนี่ย
จัดโต๊ะจีนให้มัน มันก็ไปกินเหยื่อเราละมั้ง เออ มัน แต่ของผมไม่หลุดสักตัวได้แหละ
ได้ตลอด แต่ตรงนี้
เออ
แต่บอกมัน เอาไปตีไม่ได้เลยนะ เอาลงมา
ครอบครัวตกปลา
เอากระตุกแต่ของแกดูดิ ไม่รู้แล้ว
สวัสดีเช้าวันนี้ครับ กับบรรยากาศลมหนาวครับ เอาลำบ่มมาเช็คดู หมายธรรมชาติ ปลากินยาก นี่ ทางแคมป์แล้ว มาลุ้นดูว่าจะมีปลาไหม อันนี้ก็ลงเบ็ด6คันครับ บรรยากาศน่านอน <laughs> อากาศเย็นสบายมาก ไม้สวยๆครับ เป็นสระ ประปาหมู่บ้านครับ แต่ตอนนี้เขาไม่ได้ใช้น้ำประปาละ น้ำใสมาก แต่ว่า สาหร่ายเยอะครับ ข้างๆมีแต่สาหร่ายครับ มาลุ้นมาชมกัน จะมีตัวไหม ครับ ปิ้งครับดูลูกสาวนอนอยู่ในรถ นี่ครับสภาพ ตกปลานะครับ นี่ทำกับข้าวหุงด้วยแก๊ส ลมแรง นี่ครับ เป็นพ่อครัวเองเลยครับ ไม่มีแม่บ้านนะครับ พร้อมแล้วไปตีเบ็ดกันครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เป็นเหยื่อพร้อมตกของ ลำบ่มหมาปุย นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะประมาณนี้ครับ สมขนมปังลำครับ นวด นิ่มๆแล้วก็ตี มาลุ้นกันครับไม้ แรก จะมีตัวไหม สำหรับไม้นี้นะครับสลายจะเยอะหน่อย ปลาจะกินค่อนข้างยาก เพราะว่า สลายมันจะมีเต็มเลย ด้านข้าง แต่ตรงกลางจะพอโล่ง ก็มีน้าๆมาตก นะครับตามน้าแกมา นพรนะครับ นู่น ก็อยู่ไกลๆนะ อ๋อครับแกกำลังตีเบ็ดอยู่ มาลุ้นกันครับ ไม้นี้ส่วนมากจะเป็น ปลานิลครับยี่สกนี่ไซส์7ไซส์8เลยนะครับแต่จะกินเหยื่อยากหน่อย ปลานิล หมอตะกับ ปลาบู แต่ปลาซิวหางแดงตัวเล็กๆเยอะ ตีเหยื่อต้องทำเหยื่อเหนียวหน่อย มาลุ้นกันจะมีตัวไหม นพรแก ลงเบ็ด แกก็กำลังตีเบ็ดอยู่ <laughs> นะครับ ไปตกที่ไหนก็ไปตกด้วยกันนี่แกก็ชวนมาก็เลยตามมา อากาศหนาวๆไม่รู้จะมีปลาหรือเปล่า เอาวัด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 ปลากินแล้ว <laughs> นี่ครับ บรรยากาศครับครอบครัวตกปลา นี่ครับมือโปรครับนี่ เจ้าของคนเปิดไม้ครับ แกเปิดไม้ให้ตก นี่ครับย้อนแสงนิดนึง โอ้แม่บ้านแกกำลังทำกับข้าว <laughs> บ้านมีครับแกไม่อยู่แกชอบอยู่ตามเขื่อน นี่ครับ แกก็ได้หลายตัวแล้วกระชังแก ตามลุ้นตามเชียร์กันครับเดี๋ยวปลากินจะมาถ่ายให้ดูแคมป์ของผมนะครับ ตกปลาชิวๆครับบรรยากาศดีๆ หมาย บ่อปลาหมู่บ้าน นี่ ที่ขาดไม่ได้เลยครับ มาด้วยตลอดครับ <laughs> นี่ครับนอนในรถสบาย มีมุ้งกันยุงครับสภาพ นี่กับกล้วยครับน้ำพรแกเอามาฝาก เอาเลยครับ เอาเลยเอาเลยแกเรียกกินข้าว <laughs> โอเคครับมาลุ้นกัน กดถ่ายไม่ทันครับเมื่อกี้ปลานิลกระชากครับ ไปลึกเลย นี่ครับไซส์สวยๆลมแรงๆแต่ก็กินอยู่ครับ
2 a.m. and the rain.